สวัสดีค่ะสวัสดีโอ้ยมาคือมาดาม
สวัสดีพี่น้องอุตส่าห์ตาบวมอยู่หนู
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดียามแลงจ้า
ตาบวมใช่ไหม
อยู่ซ่องแม่น้องเท็นเด้อค่ะ
พาผู้สาวน้อยออกอย่างยามมาแรงพี่น้อง
หญิง หญิงค่ะ
สวัสดี ค่ะ
อะไรคะ
ใหม่ค่ะ
เด็กใหม่ค่ะ
เด็กใหม่ค่ะอ้าย
อีกไม่โดนอีกไม่นานค่ะ อ่าไปเดี๋ยวก่อนเลย
จะเป็นเลขแปดโมโหโตแล้วเธอ
ผู้บ่าว โอ้ยนี่นี่สอนไทย
อีร้อย อาระย่านเด้อุ้ย
อ้าย
เออรถ
เอา
อ้าว
รถก็มาพอดีแล้วไปมาเติมไปแล้วนี่นะ
อีหยังล่ะมาเด้ออ้ายอยากตามคอยมาอ้าย อ้าว
รถก็มา
พี่น้อง อีหยังล่ะเนาะวันนี้ โอ้ยเสียวดิ ข้ามทางข้างหน้าหน้าเสียวเออเสียวค่ะพี่น้องค่ะอยู่ข้างในเสียวแห้งค่ะ
เที่ยวเที่ยวก้นมา
เสียวก้นเอ้ย อ้ายผู้บ่าวก็ขี่รถเป็นแถวอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ย คำมาผู้ชายก็หลายพี่น้องกองข้ากินยั่วๆ <laughs> ตายแล้ว
เอามายาแนวเสียวก้นเด้ อ่าอีกแล้วว่านี่ว่า
บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้องค่ะ อืมเลาะหาอาหารยามแลงค่ะพี่น้อง อาหารหูอาหารตาอาหารใจค่ะพี่น้องค่ะ
ไปซื้อแนวกินก่อนกูไปซื้อแนวกินก่อน
ตา
อาหารตาอาหารใจนำ <laughs> เห็นหยังก็กินอันนั้นเห็นทางใดกินทางนั้นค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านบัวคำคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาอิหยังว่าซั่น
คิดฮอดเจ้า
สิฮุบครัวมาอยู่พี่แล้ว
อืมสิฮุบครัวมาอยู่พี่พี่น้องจ๋า
อีกไม่โดนดอก
อีกบ่โดนอีก
อีกบ่โดนก็สิฮุบเครื่องฮุบของมาอยู่พี่เลยสิมาสร้าง
ยันนั้นมันยันนั้นมาเห็ดมาอีกเนาะ
แม่นสิมาสร้างเรือนสร้างซานอยู่แถวนี้ล่ะหาผัวแถวนี้
หาคู่ใหม่ก่อน
อืม
อีร้อยได้แล้วร้อย
<laughs> ยังค่ะหาใหม่จ้ะ สิฮุบครัวมาอยู่พี่พี่น้องเอ๋ยสิสร้างเรือนสร้างซานอยู่พี่อือ
สี่สี่สามสามสี่ โอ้โหเกิน
ป๊าดตะเว็นตกดินแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เดินตาม อ่าก้นเพิ่นนี่นะพี่น้องจ๋า หญิงเธอทำอะไรหรอ คุยกับผู้เหรอคะ
อากาศยามมื้อแลง
แม่นบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยอากาศเย็น
ท้องฟ้าแดง
สดชื่นยามแลงบ่แม่นสดชื่นยามเช้าเด้อค่ะพี่น้องสดชื่นยามแลงจ้ะ อืม เอ้าข้างหน้ามีเพลงเด้อ
ที่มาที่นั่นมากวะ
สิหาซื้อกับข้าวอิหยังเด้มื้อนี้เด้
บ่หยาดไปบ้านหาว่าทุกคนเลยว่าหยาดก้นเด้ เอาลูกอ่ะ
กลัวมาทางนี้เธอ
อ้าย
สัญญาณดาบฉันหายนะ
อุ๊ย เสื้อแดง
ใส่
กลายไปหม้องหนึ่งนี่เด้
มีข่าวลูกล่ะ
ว้า
เสื้อแดง
ผัวนางมวยเธอ
เสื้อแดง
เออผัวนางมวย
เสื้อแดง
ผัวนางมวยอะวะ
<laughs>
ผัวเขา
ผัวเขาแต่เราเอา <laughs> จบไหมคะ
สายตามองกับพัวเขาเบื่อเลย
<laughs> เพลงแดนซ์จ้ะพี่น้องจ้า อุ๊ย ผู้ชายเต็มเดินค่ะพี่น้อง เอ้ย
เต็มหลังเลย
อื้อฮือ เต็มสนาม อุ๊ย อุ๊ย ผู้ชายค่ะพี่น้องขา <chuckles> ตั้งแต่ว่าสิมาเดินหาผู้ก็หาผู้อลีอลอนี่พี่น้องเอ้ย
สมพรปากเนาะ
สมพรปาก
ตัดภาพไปหาผู้ชายแล้วลูก
อืม
เห็นไหมเธอเห็นไหม
อ้าย ไม่รู้กี่คน อ้าย ตาย ๆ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  ตายแล้ว
เราขอคนถอดเสื้อก็ลูก
อืม พี่น้องจ๋าเห็นกันบ่ โอ๊ย อ้าย หันหลังมานะพี่น้อง แค่เสื้อมีลายเต็มตัว พี่น้องผู้ชายค่ะพี่น้องขา เต็มเดินอยู่พี่น้องเอ้ย อืม โอ๊ย มีแต่ผู้หล่อๆ อือ นี่แหละ พามาเบิ่งกันแนวนี้แหละพี่น้อง ปิ้งจีนหรือปิ้งลาว
จริงแล้ว
<laughs> แล้วใช้ปิ้งจีนปิ้งลาวนะ
พี่น้องมีปิ้งจีนนำเด้อแต่ว่าลาวมาซื้อ
เออ
แต่ว่าลาเป็นคนเฮ็ด
เออ แล้วใช้ปิ้งจีนปิ้งลาวนะ
จริงๆเป็นยังไงน่ะ
แนวใด
อ๋อ
อ๋อ อ้าย อันนี้บ่ อันนี้
เจ้าเห็นแบบในสวรรค์แน่นอน
ปิ้งจีนพี่น้องจ้าว่าซั่นปิ้งจีน ราดอิหยังเกาะ
เออมัน
นี่บ่ นี่พี่น้องเอ้ย ลืมชื่อมันซ้ำ ปลาหมึกครับพี่น้อง
ไม่มันมีแก้
มาซื้ออาหารแต่ยังไม่ได้ยังเลย
ได้แต่ผู้ชายครับพี่น้องขาอ้าย
โอ้ ยซาน
<laughs> อย่ามองตาได้ไหม <laughs> ไม่แคร์
เบิดแก้ไม่เบิดแก้
โย สำนีมันสิพ่อบอ
ปิ้งป้ายังนี่นะ
สำนีมันสิพ่อบอ
อ้าย ขวดเดียวนี่นะบ้า สิพอแล้วแลงอยู่บ่เด้ อิหยังอา
ปลาคอปลาคอ
ปลาข่อก็มีบัดนี้ อ้า
ว่านั่งนี่แก้มกันไหมมันก็น้ำจิ้มปลาหมึกนะ
เด้น้ำจิ้มมันยังลืมซื้อมาซ้ำนะน้ำจิ้มของจีน
หูจะทงนะนั่งแก้มมาโลด
ว้าย สุดยอดตบมือค่ะ
เนาะ
ตบมือ
อะไรดอกไม้
<laughs>
นั่งกินซองใหม่กับพ่อแล้ว
เดี๋ยวสิอ้วน
พูดไปเลยบอก พูดจะทงแล้วก็น้ำจิ้มร้านมันนั่ง
ช่วงนี้นางแพ้ท้องอยู่
ว่าสั่นแล้ว
แค่นี้เนาะลูกพวกกับมันมีเนาะ
บ่มีผู้ บ่มีผู้ชายตกท้องก็เลยนางก็เลยแพ้ช่วงนี้ ใช่ไหมหญิง ไม่มีผู้ชายตกถึงท้องเลยก็เลยแพ้ใช่ไหม
แผลผู้ชาย
<laughs> โอ้ตายแล้วว่าปุ๊บก็มาปั๊บ เอออวยไปแล้วนะนะเขาขายเนาะลืมเบิ่งอวยบ่ได้ขอโทษครับพี่น้องค่ะ
ฮะ
ว่าสิพาไปเบิ่งผู้ชายแต่อวยกลับไปบ่ได้ครับพี่น้อง
เป็นหยัง
นี่มาแล้วจ้า รุดลาดปุดปราดอืมนี่
มาเลย
ตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย
นอนลงมา
ลองดูไหม
เดี๋ยวมีผู้ชายมาเหรอทำไมเธอมองอย่างนั้นน่ะ <laughs> อ้า
ใช่ร้านก็
ย
แบบกินตรงนี้แบบ
ทำไมเธอไม่ไปกินตรงนั้นทำไมเธอไม่กินตรงนี้
กินแบบยั่วๆนิดนึง
<laughs> ทำไมเธอไม่ไปกินตรงนั้นน่ะ กินปลาหมึกนำกัน อืมเหรอ อืมหน้าตามันก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง
ที่มึงไหมเธอ
ลองชิมไหม
อืม
มันบ่อันนั้นบ่ บ่แพ้บ่
กินไปดิ แน่ๆ
เชื่ออีกูอิ่มหนักสามสี่คน
ให้ผู้บ่าวมาซื้อให้กินจักก่อนจั่งสิมาซื้อ
มาแล้วทางนั้นเปล่า
ถูกผัวเขาบ่เอาเด้อค่ะ
เขาอยากกินตีนเมียเขา
ย้านคือตีนเมียเขาคือตีนข้าอยู่สากกะเบือแล่นนำบ่เอาเด้อค่ะ
เรื่องของเมียเขาลูก
เหรอคะ เรื่องของเราคือ
เรื่องของเมียเขา
ให้ผู้ชายเปย์เนาะ
ก็สงถึง
แก้วทำนะ ใครไหนเธอ
ปิ้งไก่
ใครให้ฉันน่ะ
ปิ้งไก่บ่หรือปิ้งหยังอันนี้ ได้กับข้าวแลงครับพี่น้องเอ๋ย
แม่น
ไก่อะไรเนี่ย ใส่ถุงนะบัดนี้
อ้าว
ถุงในแกงหน่อไม้ หรือมีแต่แกงหน่อไม้อย่างเดียวบ่
ไม่ได้ออมออย กินเบียร์ ผู้เดียวเลยนี่ค่ะมาสามคนกินผู้เดียวมึงไหม
น้ำแกงฮวยน้ำแกงฮวย อันเดี๋ยวเดี๋ยวปลาหมึกสองไปเรากินเงินเอากิน อืม เนาะ
กินค่ะ พี่น้องจ๋า
เราก็เคี้ยวไปนำทางลูก จามเอ็นจามเอ็นพี่หน่อย เอ็นจามจามเอ็น
เอ๊ะ
ปากง่วง
มาซื้อนะแม่
อุ๊ย อ้าว
เรานอนแล้ว
ครับ
พี่น้อง <laughs>
เอ้าคือมาไปใส่มาเลย
เดี๋ยวเนาะ
ผู้ชายค่ะ อ้าว เขาไปไสเบิดแล้ว ยัง ยังอยู่ ยังอยู่พี่น้องนั่นน่ะยังบ่หลายคน
มาไปแล้ว
อืม
บอกกาแฟบ้าง
ไป เดินต่อครับพี่น้อง
ก็ที่ได้ก็เหมือนเมื่อคืนเนาะ
บ่ได้มานี่จักมื้อหญิง
หืม
บ่ได้มานี่จักมื้อเลย
ใบมานี้ เขามาแต่สามเอส
สามสี่มื้อ
มือสมิธบ่
อืมวันนี้มือเขาดาว
หนึ่งสองสามสี่
วันนี้วันที่ห้า
บ่ได้มาสามสี่มื้อ
หามือ หามือเด้อ หามือ
อืม
บริไหลสามเอสไหลแต่วันที่หนึ่ง
หามือข้าวเดียวเนาะ
บ่ได้มานี่ห้ามื้อพี่น้องจ๋าผู้บ่าวหลายหลาย
ทางโป้งปุ้งปุ้งเหรอเด้อ
ค่ำแล้วพี่น้องเอ๋ย บนถนน ช่างคุ้มค่าที่ได้มาเจอเธอ
เราจะผู้บ่าวต้องไปเนาะ
อ้าวผู้บ่าวข้อยไปไสแล้วบ่ อ้าวผู้บ่าวข้อยไปไสแล้ว
เป็นหนาวครับ
เออ บ่เห็นหน้า
สามเมื่อบุษามเมื่อแล้วมาใหม่
บ่เห็นหน้าข้อยเลย อั่น ผู้บ่าวข้อยหนีปะแล้วบ่ อ้าวตายแนวนี้ แนวนี้ก็เป็นบ่ อืม
งามขึ้นกว่าเก่า
ได้แล้ว อือ ขอบคุณค่ะ อ้าว <laughs> อิ๊ว
สามเป็นเนาะ
งามขึ้นกว่าเก่าว่าซั่นพี่น้องจนจื้อบ่ได้ อือ โอ๊ย
ชื่นดีใจไหมเฮ้ย
สร้างผู้บ่าวอันอุตส่าห์เปิดห้องไว้แล้วบ่ไปหาแล้วสร้างน่ะก็เลยเมือ เอ้ยยังมาจุ่มห้อยบ่ยินดีต้อนรับมาเด้อ <laughs> โอ้ พี่น้องจ๋ามาฮอดนี้ก็ขออำลาพาจากก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
หนังเก๊กฮวยอร่อยอร่อยค่ะ
แม่นหนังเค็มอร่อยๆผู้ชายก็ตาแซ่บพี่น้องจ๋าเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องค่ะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามช่องแม่น้องเท็นแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ